สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว matchima suwanno ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน วันนี้ดิฉันจะนำการจัดการเรียนการสอนวิชาอ่านไทยสร้างสรรค์ เรื่องการผันวรรณยุกต์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รับเชิญรับฟังได้เลยนะคะ
ชูมือ หนึ่ง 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 แบ กำ แบ กำ ตบมือห้าครั้ง ตบมือห้าครั้ง อ่ะทีนี้เรามาดูบนกระดานกัน พร้อมนะคะ วันนี้ครูโมจะมาสอนนักเรียนเรื่องอักษรสูง พูดตามครูอักษรสูง มีสิบเอ็ดตัว
มีสิบเอ็ดตัว
มีตัวอะไรบ้าง ขอไข่ ขอชิงขอฐาน ขอถุง ขอพึ่ง สอสาลา สอเสือ สอฤาษี หอหีบอันนี้คืออักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวต่อไปอักษรกลาง นักเรียนพูดตามครูอักษรกลาง
อักษรกลาง
มีเก้าตัว
มีเก้าตัว
กอไก่
กอไก่
จอจาน ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ดอชฎา
ตอชฎา
ตอประตัก
ตอประตัก
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ออ่าง
ออ่าง
สุดท้ายอักษรต่ำ มียี่สิบสี่ตัว มีกี่ตัวคะ
ยี่สิบสี่ตัว
มีกี่ตัวคะ
ยี่สิบสี่ตัว
อ้าวตัวแรก คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอกระเชอ ชอโซ่ ทอมุโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง ทอพาน ทอสำเภา ฟอฟัน ฮอนกฮูก งองู ยอห หญิง
ยอหญิง
นอเนน
นอเน
นอหนู
นอหนู
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
ลอจุฬา
ลอจุฬา
มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรต่ำ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ตัวตบมือให้ตัวเองนะคะวันนี้ทำไมครูต้องเอาอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำมาให้นักเรียนเพราะว่าครูจะสอนเรื่องวรรณยุกต์ นักเรียนจำวรรณยุกต์ได้ไหม วรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวห้าเสียงนะคะสามัญ อ่าสามัญ เอก โท ตรี จัตวา ใครรู้จัก ไม้โท ออกมาสิคะอ่ะออกมาไม้โทมาเขียนให้ครูโมดูหน่อยไม้โท เขียนยังไงไม้โทนัทภูมินมา มายืนเลยใครออกมาเอายืนไว้ยืนไว้สี่คน
สี่คน
หยุดอ่ะ
อันนี้เขียนไป
ไม้โท ไม้โท ตรงนี้ยืนไว้ตรงนี้ถอดไว้ สูงๆเลยอ่าไม้โท ใช่เปล่าอ่าดูซิใช่ไม้โทไหมเอาตบมือให้เพื่อนค่ะ เอาเขียนไม้ตรี ไม้ตี ไม้ตีใครรู้จักออกมาเลยไม้ตีกลับออกมา รู้จักไหม ไม้เอกรู้จักไหม
ไปสิ
อ่าไม้เอกอ่า
ไปสิ
อันนั้นไม้โท อ้าวไม้เอก เขียนไม้เอกจัตวา เขียนไม้เอก เขียนสูง ไม้เอก ไม้เอกอ่าเก่งมากตบมือให้เพื่อน จัตวาลูกจัตวา มีคนเขียนไม้ตีได้ไหมคะ อ่าไม้ตีออกมา
ครูครับตกครับ
อ่าโอเคค่ะ จัตวา เขียนได้ไหมคะอ่าเขียนดีๆเยอะๆสิลูกตัวใหญ่ๆ อ่า โอเคตบมือให้เพื่อนค่ะ ไม้ตรี เปิดไอ้นี่ก่อน โอเคเยี่ยมตบมือให้นัทภูมินค่ะ อ่ะแล้วเรามาดู สามัญ ไม่มีตัวนะคะไม้เอก ไม้โท ไม้ตรีไม้จัตัวา
คุณครูคร บ ครูผาไม่มีสมุดครับ
เดี๋ยวค่อยพูดเพราะตอนนี้ครูยังไม่ให้นักเรียนทำอะไรอ่ะทีนี้ครูจะให้นักเรียน
เราดี
อ่านอักษรกลางก่อน
ไม่
น นะคะอ้าวคำแรกดู กา ตออากาไม่เอกกา ตออากาไม่โทกา ตออากาไม่ตีกา ตออากาไม่จัตวากา กา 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 อ่ะต่อไป ปา ปออาปา ปออาปาไม่เอกปา ปออาปาไม่โทป้า ปออาปาไม่ตีปา ปออาปาไม่จัตวาป๋า อ้าวอ่านพร้อมกันปา ปา ป้า ป้า ป๋า ตบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ ดอที่โท ไก่ อ่ากอไอไก่ไม่จัตวา ไก่ กอไอไก่ไม่ จัตวาไก่ ไก่ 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 ตำ ตำ ตออัมตำ เสียงสามัญจะตออัมตำ เสียงเอกจะเป็นตออัมตำไม่เอกตำ ตออัมตำไม่โท ตออัมตำไม่ตีตำตออัมตำไม่จัตวา ตำต่อไปบ้าน บออานอบานไม่โทบ้าน บออานอบาน อันนี้เป็นสามัญนะคะบออานอบานไม่เอกบาน เสียงเอกบออานอบานไม่โทบ้าน เสียงโทบออานอบานไม่ตีบาน เสียงตรีบออานอบานไม่จัตวาบาน เสียงจัตวา ต่อไปป้า ปออาปาไม่โทป้า เสียงอะไรคะ เสียงโท ปออาปา ปออาปาไม่เอกปา ปออาปาไม่โทป้า ปออาปาไม่ตีปา ปออาปาไม่จัตวาป่า
ปออาไม่จัตวาป่า
ปา ปา ป้า ป้า ป๋า ต่อไปอักษร
สระอา
สระอาอักษรอะไรคอควาย กออาคา นะคะไม้เอกตรงนี้ไม่มีเสียงเอกจะกลายเป็นเสียงโท คออาคาไม่เอกค่า คออาคาไม่โทขา คาค่าขา จะผันได้สามเสียง นะคะอักษรตัวนี้จะผันได้สามเสียงเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออักษรอะไรใครจำได้คอควายอักษรอะไร คอควายอักษรอะไร อักษรต่ำ นะคะคอควายอักษรต่ำ อ่า นี่คอควายอักษรต่ำ ได้เลยเนอะ
ไม่ได้
โอเคไหม
เคครับ
อักษรต่ำมา มออามา มออามาไม่เอก มา มออามาไม่โท มาม่ามา ช้าง ชออางอช้าง
ชออางอช้าง
ชออางอช้างไม่เอกช่าง
ชออาช้าง
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ช้างช่างช้าง
ช้างช้างช้าง
น้ำ นออันนำไม่โทน้ำ
น้ำโทน้
นออันนำ นออันนำไม่เอก
ำน้ำ
นำนออันนำไม่โท น้ำนำน้ำน้ำ อันนี้คือข้างบนคืออักษร
น้ำ
กลางกอไก่ตอเต่าบอใบไม้ปอปลา ตรงนี้คืออักษรต่ำ นะคะ หันไป อ่ะ อีกแล้ว
ไก่ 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 ตำ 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 ตออำตำไม่เอกตำ ตออำตำไม่เอกตำ ตออำตำตำไม่โทตำ ตออำตำไม่โทตำ ตออำตำตำไม่ตีตำ ตออำตำไม่ตีตำ ตออำตำตำจัตวาตำ ตออำตำไม่จัตวาตำ บ้าน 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 บาน บาน บ้าน บ้าน บาน
บ้าน
สาร สาร ป้า ป้า ปา ปา ป่า ป่า ป้า ป้า ฟ้า ฟ้า ป๋า